2,961 นะครับ 2,961 ชั่วโมงนะครับใหม่นะครับเนี่ยยางหน้านี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ
เป็นยางคันนี้
ยางหน้าคู่ยางหน้านี่เป็นยางใหม่ยางหลังนี่เป็น 80% เลยสภาพนี้53นะครับ
ปี
เป็นรถปี 53 90,000 นะครับ 195,000 3008 คันนี้เป็นรถปี
L3 ครับ
55 ครับ ปี 55 นะครับไมล์ 3,847 ชั่วโมงยางใหม่
ยาง
4 เส้นนะนี่ยางซูเปอร์สโตนใหม่ 4 เส้นเลยครับใหม่เสียเลยนี่เห็นไหมราคาเปิดอยู่ที่ 170,000 บาทถ้วนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พล คนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับที่นี้ผมอยู่ที่ร้านปอปลาพันไม้ครับบ้านหนองแถวเพียงตำบลท่าเสาอำเภอเมืองจังหวัด อุตรดิตถ์ครับเมืองลับแลครับมาแล้วลับแลไม่แลลับนะครับเมืองห้ามพูดโกหกเพราะฉะนั้นผมไม่พูดโกหกนะครับเพราะฉะนั้นผมไม่พูดโกหกย้ำเลย สนใจมาดูได้นะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถคูโบต้ามือสอง ตอนนี้ที่นี่มีอยู่ 4 คันด้วยกันนะครับเมื่อเช้าผมรีวิวไปแล้ว 2 คัน 4708 DT และ 4708 SP มี 2 คัน 2 ราคาไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้ แล้วมาคลิปนี้ครับมาดูเจ้ารุ่นเล็กครับมีอยู่ 4 คัน 36 2 คัน 4018 1 คันแล้วก็มีเจ้า 0 3008 อีก 1 คันเดี๋ยวเราไปดูราคากันนะครับว่าทั้ง 4 คันราคาเท่าไหร่ความแตกต่าง เป็นอย่างไรสภาพเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับทุกคนนะครับถ้าชมคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าดีเข้าท่าแชร์ออกไปครับให้คนอื่นที่เขาอยากได้รถไถราคาถูกๆแบบนี้ แชร์ออกไปเลยครับพรรธน์พล คนรากหญ้าจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มกันแต่ทางด้านทิศเหนือไปเลยครับท่านผู้ชมครับ L3608 นะครับรุ่นเล็กรุ่นนี้เป็นรุ่นครอบครัวครับเป็นรุ่นครอบครัวที่ซื้อไปแบบไม่ต้องไปรับจ้างกันนะ ถ้าจะรับจ้างก็ได้นะครับทุกคนนะแต่ตรงนี้เป็นรุ่นครอบครัวครับ คันนี้เป็น L3608 ครับเป็นปี 53 นะฮะ ปี 53 ไมล์ก็อยู่ที่ 2,961 นะครับ 2,961 ชั่วโมงนะครับคันนี้เก็บสีให้เรียบร้อยนะฮะ เก็บสีให้เรียบร้อยแล้ว มีอุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับมี หน้าแล้วก็หลังนะครับมีหน้าแล้วก็มีผานหลังด้วยนะครับ แต่ผานหลังนี้ไม่ได้ใส่นะฮะไม่ใช่คันนี้นะไม่ใช่ผานตัวนี้นะครับ เป็น ผาน22x5นะครับทุกคน ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนใบผานอยู่นะฮะ เก็บสีให้เรียบร้อย สภาพยางนี่ก็ 80%ละ ยางหน้านี้เป็นยางใหม่นะครับเนี่ยยางหน้านี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะ ยางหน้าคู่ยางหน้านี่เป็นยางใหม่ ยางหลังนี่ก็ 80%เลย เห็นไหมฮะ นี่ ยางหลังนี่เป็น 80%เลยสภาพนี้ฮะ สภาพหลังคายังดีฮะ เยี่ยมนะ มีเล่มนะครับ รถจากสุโขทัยนะ รถจากสุโขทัยนะ เป็นรถปี 53 นะครับ เป็นรถปี 53 ราคาคันนี้ครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นอยู่ที่ 230,000 บาทนะครับ 230,000 บาท คันที่ 2 ครับ คันนี้เป็น 3608 ครับ คันนี้เคยรีวิวไปแล้วครับทุกคน คันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะ คันนี้ไม่มีเล่มครับ no เล่ม ปี 53 no เล่มครับ ราคา 190,000 นะครับ 195,000 บาทครับ ไมล์อยู่ที่เท่าไหร่ ดูสิ ไมล์ 1,400 น่าจะขาดนะครับ ไมล์ขาดคันนี้ ไมล์ขาดครับ 1,400 นี่เป็นไปไม่ได้เลยนะ หลังคาดีฮะ หลังคาดีช่วงข้างหลังผานนี้เป็นผานน่าจะเป็นผาน C นะครับ ผาน C ผาน 6 คันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เคยทดสอบโฟนทดสอบอะไรเรียบร้อยแล้ว แล้วมาดูคันที่4คันที่3นะครับ คันนี้เจ้าน้องเล็กของที่นี่ครับ น้องเล็กมันเล็กยังไง เพราะว่ามันเป็นรุ่น 30 ครับทุกคน นี่ มันเป็นรุ่น 3008 ครับ L 3008 คันนี้เป็นรถปี 55 ครับ 3008 รถปี 55 รถคันนี้ไม่เคยลงนานะครับ รถคันนี้ไม่เคยลงนา น่าจะเป็นรถไร่นะครับ เป็นรถไร่ไม่เคยลงนาเลย หลังคานี้ขาหลังคานี้ใส่ให้ใหม่นะครับ ตอนมาตอนนั้นไม่มีหลังคานะครับ ตอนนี้ใส่ขาหลังคาใหม่ หลังคาก็ขาก็ใหม่หลังคาก็ใหม่นะครับ เป็นรถปี 55 นะครับ ไมล์ 3,847 ชั่วโมงฮะ 3,847 ชั่วโมง คันนี้ไม่มีอุปกรณ์นะครับ เป็นรถเปล่า เป็นรถตัวเปล่านะครับ ไม่มีอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น ยางใหม่4เส้นนะ นี่ยางซูเปอร์สโตนใหม่4เส้นเลยครับ ใหม่เสียเลยนี่เห็นไหม ใหม่เสียเลยนะ ทั้ง4เส้นนะครับ นี่ตัวเปล่านะครับคันนี้มีเล่มทะเบียนพร้อมฮะ ราคาเปิดอยู่ที่ 170,000 บาทถ้วนนะครับ 170,000 บาทถ้วน เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่เคยตัดทอน ไม่เคยตัดท่อนนะครับ เห็นไหม ดูกันใกล้ๆเลย ถ้าอยากมาดูนะ มาดูได้เลยฮะ แล้วคันสุดท้ายครับ คันนี้ L4018 ฮะ 4018 นี่ฮะเห็นไหม เป็นเสาเหลี่ยมฮะเหมือนกับ SP เลยนะ เสาหลังคานี่เหมือนกับ SP เลย 4018 อันนี้เป็นปี 61 ครับ รถปี 61 อุปกรณ์ 2 ชิ้น มีใบด้านหน้าแล้วก็โรตารี่นะครับ ไมล์ 1,450 ชั่วโมง นะ ไมล์ 1,457 ชั่วโมงนะฮะนี่ มองเห็นไหมครับอ่ะไม่เป็นไร มาดูได้ ไมล์ 1,457 ชั่วโมง 4018 ครับ ปี 61 นะครับ คันนี้เปิดราคา อยู่ที่ 315,000 บาทครับ 315,000 บาท เก็บสีให้หมดนะฮะ เก็บสีให้เรียบร้อยทางด้านหลัง ทางด้านล่างนะครับ วันนี้รีวิว 4 คันเลยฮะ 4 คันรวดเลยฮะ ที่ร้านปอปลาพันไม้ฮะ โรตารี่นี่เป็น จอบหมุนเป็นตราช้าง RX 163 นะครับ 163 สภาพยางหลังนี่ก็ 80% ครับ สภาพยางหน้านี่ก็ 50% นะ 315,000 บาทครับ ตามสภาพเลย มาดูกันเป็นแถวเลย ท่านใดสนใจนะครับ มาดูได้ที่ร้านปอปลาพันไม้ครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ของผมครับที่ 091-599-5498 นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ